สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับอยู่กับผมเดอะมูนและวันนี้ผมก็มีหนังเรื่องหนึ่งจะมาเล่าให้ฟังนั่นก็คือชื่อเรื่องว่า MAID DROID Origin เป็นเรื่องราวของอีฟหุ่นยนต์แสนสวย
หลังจากที่เธอก่อเรื่องฆ่าคนขึ้น เธอก็รีบวิ่งหนีไปจากบริษัท และก็ไปซ่อนตัวที่บ้านของทิโมธี
ชายผู้ที่สร้างเธอเนี่ยขึ้นมาซึ่งที่นั่นเธอเนี่ยก็เพราะว่าตัวเองติดอยู่ในรักสามเศร้าที่มันจะแสนน่าสะพรึงกลัวและนี่คือจุดเริ่มต้นของเรื่องราวทั้งหมด สันหนุ่มวัยทำงานที่ซื้อหุ่นยนต์แม่บ้านมาเพื่อจะเอามาปฏิบัติตัวเองแต่ว่าหุ่นยนต์แม่บ้านนะกลับรู้สึกว่าตัวเองน่ะมีชีวิตมากกว่าหุ่นยนต์ทั่วไปหลังจากที่ทั้งคู่น่ะมี something กันเสร็จหุ่นยนต์แม่บ้านน่ะก็ตื่นขึ้นมากลางคันเธอไปส่องกระจกแล้วก็กลับมาหาเจ้านายต่อแต่ว่าจู่ๆเธอเนี่ยก็ตรงเข้าไปขึ้นคร่อมเขาทำให้เขาน่ะคิดว่าเธอจะสนองเขาอีกครั้งหนึ่งแต่มันไม่ใช่หุ่นยนต์แม่บ้านตัวนั้นตรงเข้าไปบีบคอของเขาอย่างแรงจนเขาน่ะหายใจไม่ออกแต่ว่าสักพักเธอก็กลับมาปกติเธอคลายมือออกพร้อมกับทำทีเป็นแกล้งเจ้านายของเธอเล่นอีฟหุ่นยนต์แม่บ้านสาวไปที่บ้านของทิโมธีชายที่สร้างเธอเนี่ยขึ้นมาเธอบอกกับเขาว่าเธอได้ฆ่าเจสันไปแล้วและก็พยายามจะขอให้ชายคนนั้นน่ะช่วยเธอหน่อยเพราะเธอไม่ต้องการจะกลับไปโรงงานผลิตเธอพยายามจะขอร้องให้ทิโมธีเนี่ยช่วยแต่ว่าเขากลับฟังเธออย่างเงียบๆด้วยความรู้สึกช็อกกับเหตุการณ์ที่เธอเล่ามาทั้งหมดแต่ว่าทั้งสองก็ยังคุยกันไม่จบแบตเตอรี่ของเธอก็หมดทิโมธีเนี่ยก็ทำอะไรไม่ได้นอกจากพาเธอน่ะไว้ในห้องแล้วก็ชาร์จแบตให้กับเธอทิโมธีเนี่ยกำลังสนุกกับการซ่อมแซมเธอแต่ว่าเขาก็ต้องรีบออกมาจากห้องทันทีเนื่องจากบิลแฟนสาวของเขาน่ะกลับมาที่บ้านแล้วแฟนสาวน่ะก็ถอดเสื้อผ้าออกและก็ชุดชั้นในลูกไม้เธอสั่งให้ทิโมธีน่ะนั่งลงก่อนที่เธอจะเริ่มทรมานเขาด้วยความเสียวซ่านเธอใช้ไม้ฟาดไปที่ก้นของเขาพร้อมกับถามย้ำๆว่าเขานั้นเป็นเด็กดีไหมจนกว่าเธอจะพอใจและก็เดินออกไปทางฝั่งของหุ่นยนต์แม่บ้านสาวนั้นเธอเนี่ยกำลังฝันในฝันของเธอมีผู้หญิงชุดดำคนหนึ่งที่คอยให้คำแนะนำกับเธอในระหว่างที่ทิโมธีกำลังทำความสะอาดห้องครัวอยู่เขาก็นึกถึงอีฟเขาก็เลยรีบทำความสะอาดก่อนตรงไปหาเธอในห้องทันทีเขาเห็นว่าเธอเนี่ยกำลังหลับอยู่และก็ดูเหมือนจะฝันบางอย่างในฝันของอีฟนั้นเธอก็ยังคงอยู่กับสาวชุดดำคนเดิมสาวชุดดำคนนั้นเนี่ยก็นั่งลงตรงหน้าเธอและก็บอกว่าจะทำให้เธอเป็นอิสระก่อนจะเข้ามาจูบเธอทันทีต่อมาเธอเนี่ยก็ลืมตาขึ้นอีกครั้งทิโมธีที่หลับไปเขาตื่นขึ้นมาและก็นึกถึงเรื่องราวของตัวเองและก็อีฟในอดีตทั้งคู่เนี่ยทำตัวเหมือนกับคู่รักกันเขานอนเหม่อมองเพดานก่อนที่เบลจะเดินเปลือยออกมาเธอแต่งตัวไปข้างนอกแล้วก็ปล่อยให้เขาเนี่ยทานมื้อเย็นคนเดียวทิโมธีรู้สึกเหงาเขาก็เลยไปเปิดการใช้งานของอีฟเขาเริ่มเช็คระบบของเธอแล้วก็ค้นหาไวรัสแต่ว่าเขาเนี่ยก็ไม่เจอในระบบเลยเขาไม่เข้าใจว่าทำไมการตอบคำถามของเธอน่ะถึงมาอยู่ในระบบที่วางไว้ทิโมธีเนี่ยก็เลยปิดระบบเธอและก็กลับไปใช้ชีวิตของตัวเองเมื่อแฟนสาวของเขากลับมาเธอเนี่ยก็ล้มตัวลงนอนทันทีทำให้เขารู้สึกเซ็งและก็เบื่อหน่ายทิโมธีเนี่ยก็เลยออกมาดูบอลนอกห้องพร้อมกับดื่มเหล้าไปด้วยทางฝั่งของอีฟเธอก็นึกย้อนถึงเหตุการณ์ที่ตัวเองเนี่ยทำให้เจสันตายเธอเอาแต่พูดจาขอโทษขอโทษซ้ำๆเหมือนกับระบบมันรวนทำให้เธอเนี่ยเปิดระบบขึ้นมาเองทางฝั่งของทิโมธีที่กำลังหลับอยู่เขาก็ฝันถึงเหตุการณ์ในอดีตของเขากับอีฟอีกครั้งหนึ่ง
พร้อมกับมีพัสดุมาส่งหน้าบ้านของเขา
เขาสั่งชุดนอนแม่บ้านให้กับเธอก่อนที่ทิโมธีจะตื่นขึ้นมาและก็เจอกับกระดาษข้อความจากแฟนสาวเช่นเดิมเขาก็เลยกลับไปหาอีฟอีกครั้งหนึ่งเธอสังเกตว่าทิโมธีน่ะมีอาการเพลียและก็เหนื่อยล้า
เธอก็เลยขอเข้าไปนวดไหล่ให้กับเขา
ก่อนเดินไปนำเครื่องดื่มมาให้กับทิโมธี เธอเริ่มเข้ามาเล้าโลมเขาเพื่อต้องการให้เขาน่ะผ่อนคลาย แต่ว่าเขาก็เลือกจะปฏิเสธ
และจู่ๆเธอก็ตะโกนขึ้นมาบอกให้เขานั้นนั่งลงไปกับพื้นเหมือนกับทาส
พร้อมกับสั่งให้เขาน่ะนับเลขไปเรื่อยๆในอดีตทั้งสองคนน่ะกำลังพูดคุยกันบนเตียง ทิโมธีน่ะบอกกับเธอว่าจะส่งเธอไปที่อื่น
เพราะว่าเขากำลังจะแต่งงานแล้ว
อีฟไม่อยากจะไป แต่ว่าเธอก็ไม่สามารถเลือกได้ และภาพนั้นก็ตัดมาที่ปัจจุบันอีกครั้งหนึ่ง อีฟสั่งให้เขาน่ะลุกขึ้น เขาก็เลยลุกและจะเข้าไปกดปิดระบบเธอ นั่นก็ทำให้เธอน่ะโมโหและก็บีบคอของเขาอย่างแรง ก่อนตะโกนเสียงดังแล้วก็บอกให้เขาน่ะขึ้นไปที่เตียง ทิโมธีเนี่ยก็เลยนึกถึงแฟนสาวของเขาที่ทำเหมือนกับตัวของเขาเป็นทาส และเขาก็ต้องมาคอยทำมื้อเย็นให้กับเธอเวลาที่เธอกลับมาที่บ้าน ทางฝั่งของอีฟเธอก็นึกถึงความฝันเมื่อคืน ที่กำลังพูดคุยกับสาวชุดดำทั้งสองคนน่ะคุยกันเกี่ยวกับความรู้สึกของมนุษย์และก็ความอิสระ ก่อนที่เธอจะตื่นขึ้นมา พร้อมกับตรงไปหยิบคอมบนโต๊ะทำงานของทิโมธีเธอเดินตรงไปห้องนอนของเขาที่มีเบลน่ะนอนอยู่ข้างกาย แต่สุดท้ายแล้วก็เลือกจะไม่ทำอะไร ก่อนที่จะเข้าสู่เหตุการณ์ปัจจุบัน และภาพนั้นก็ตัดมาที่ปัจจุบัน ในตอนที่ทิโมธีเนี่ยกำลังเช็คระบบของเธออยู่ เขาก็ให้เธอเล่าถึงความฝันที่เธอน่ะจำได้ เธอเล่าเกี่ยวกับความฝันของเธอที่อยู่ในทุ่งหญ้า และก็มีทิโมธีน่ะนอนอยู่ข้างๆเธอ ก่อนที่เธอจะตื่นขึ้นมาแล้วก็พบว่าเธออยู่คนเดียวเพียงลำพัง เธอรู้สึกกลัวและก็โดดเดี่ยว แต่ว่าจู่ๆเธอก็สัมผัสถึงมือที่มาจับด้านหลังทำให้เธอรู้สึกถึงความรักและก็พระเจ้า นั่นก็ทำให้ทิโมธีเนี่ยเปลี่ยนใจ และเธอก็แปลกใจที่เขาไม่เชื่อในพระเจ้า เธอก็เลยตัดสินใจจะเปลี่ยนระบบของตัวเอง ทิโมธีเนี่ยก็นั่งอยู่กับเบลในกลางดึกพลางก็ดื่มไวน์ไปด้วย เธอถามเขาว่าทุกอย่างโอเคไหม เขาก็เลยตัดสินใจจะโชว์อีฟให้กับเธอดูทำให้เธอเนี่ยตกใจอย่างมาก แต่ว่าเขาเนี่ยก็รีบบอกว่านั่นคือหุ่นยนต์ ทั้งสองก็เลยมีปากเสียงกันก่อนที่แฟนสาวของเขาน่ะจะตัดจบด้วยการไปเข้านอน ในเช้าวันต่อมาทิโมธีเนี่ยก็ตื่นขึ้นมาเจอกับกระดาษโน้ตเหมือนเดิม ก่อนที่เขาจะลุกออกไปนอกห้อง เขาเห็นอีฟกำลังทำกาแฟร้อนรอเขาในยามเช้า นั่นก็ทำให้เขารู้สึกดีเล็กน้อย แต่ว่าเขาหักห้ามใจไว้ และก็ตอบว่าไม่ให้เธอน่ะทำแบบนี้อีก แต่ว่าสุดท้ายเขาเนี่ยก็ยอมให้เธอทำตามความต้องการ ในระหว่างที่ทั้งสองเนี่ยกำลังคุยกัน เอ็ดดี้เพื่อนร่วมงานของทิโมธีเนี่ยก็มาหาเขาที่บ้าน เขามาตามหา X1 หรือว่าหุ่นยนต์สาวที่หายไป เขาเชิญเอ็ดดี้เข้าไปในบ้านพร้อมกับแกล้งถามถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เอ็ดดี้เนี่ยก็พยายามจะไล่แต่มันก็ไม่สำเร็จ และเพียงไม่นานเพื่อนของเขาก็ต้องขอตัวกลับไป ทิโมธีเนี่ยก็เลยรีบกลับไปที่สวนหลังบ้านและก็เรียกหาอีฟ เธอวิ่งออกมาพร้อมกับขอบคุณที่เขานั้นไม่บอกว่าเธออยู่ที่นี่ พร้อมกับที่เธอนำมาจูบเขา ระหว่างมื้อเย็นของทิโมธีกับแฟนสาว เธอเริ่มพูดถึงหุ่นยนต์สาวอีกครั้งหนึ่ง เธอคิดว่าอีฟนั้นเป็นหุ่นยนต์เซ็กส์สำหรับทิโมธี เขาก็เลยไม่พอใจอย่างมาก และก็พยายามจะปกป้องอีฟทำให้ทั้งสองคนนั้นมีปากเสียงกันอย่างหนัก จนทำให้มื้ออาหารนั้นล่มไป ในวันต่อมาทิโมธีเนี่ยก็เข้ามาห้องทำงานของตัวเอง พร้อมกับเริ่มเช็คระบบของอีฟอีกครั้งหนึ่ง ครั้งนี้เขาดูหงุดหงิดและก็ไม่ตอบอะไรอีฟเลย ต่อมาเขานั้นก็ไปทำธุระนอกบ้าน โดยที่ไม่มีใครรู้เลยว่าเอ็ดดี้น่ะได้แอบเข้ามาในบ้านของเขา พร้อมกับหญิงสาวอีกคนหนึ่ง เขาต้องการตัวของอีฟกลับไป ทั้งสองคนก็เริ่มค้นหาตัวหุ่นยนต์สาวทันที ทั้งฝั่งของทิโมธีที่ออกมาที่บาร์เพื่อนัดเจอกับโรเจอร์เพื่อนร่วมงานอีกคนหนึ่งของเขา ก่อนที่ทั้งสองคนจะพูดคุยเกี่ยวกับอีฟที่มาหาเขาที่บ้าน และก็พูดถึงระบบบั๊กในตัวของเธอ ทางฝั่งของเอ็ดดี้เขาเนี่ยเข้าไปค้นตามห้องต่างๆในบ้านของทิโมธีเขาสังเกตเห็นกระจกบานใหญ่จนผิดสังเกต เขาก็เลยเลื่อนมันออกมาดูและเขาก็ทำหน้าตกใจ ในฝั่งของหญิงสาวอีกคนหนึ่ง เธอเดินไปหาหุ่นสาวในห้องทำงาน แต่ว่าจู่ๆอีฟเนี่ยก็เปิดระบบขึ้นมา หญิงสาวคนนั้นก็เลยตกใจอย่างมากที่เธอเนี่ยเปิดระบบเองได้ เธอก็เลยพุ่งเข้าไปเพื่อจะปิดระบบของอีฟ แต่ว่าก็ถูกอีฟเนี่ยล็อกตัวไว้ อีฟก็เลยจัดการจับหัวของเธอ แล้วก็ทุ่มลงกับพื้นซ้ำๆจนเธอนิ่งไป และไม่นานเอ็ดดี้เนี่ยก็เข้ามาเจอกับหญิงสาวนอนแน่นิ่งอยู่ที่พื้น เขาก็เลยรีบกดมือถือโทรออกทันที ทั้งฝั่งของอีฟก็เข้าไปในฝันของตัวเองเพื่อจะพูดคุยกับหญิงสาวชุดดำอีกครั้งหนึ่ง ก่อนที่เธอจะฝันว่าจัดการกับหญิงสาวและก็เอ็ดดี้จนแน่นิ่งไป ในตอนนี้เธอถูกหญิงสาวชุดดำเขาครอบงำจิตใจเป็นที่เรียบร้อย ต่อมาทิโมธีก็กลับมาที่บ้าน เขาตรงเข้าไปหยิบปืนก่อนจะไปหาอีฟที่ห้องทำงาน เขาถามถึงเหตุการณ์แปลกๆในบ้าน แต่ว่าเธอกลับบอกว่าเธอน่ะไม่รู้ เพราะเธอน่ะหลับ ก่อนจะบอกกับเขาว่าอย่าไป
พร้อมกับที่เธอถอดชุดเปลือยเปล่า
และก็สั่งให้เขาน่ะก้มลงไปที่พื้น พร้อมกับใช้เท้าของเธอเนี่ยเหยียบไปที่หลังของเขา ก่อนที่ทั้งสองคนน่ะจะไปจบที่เตียง ทั้งคู่น่ะก็พูดคุยกันเกี่ยวกับการที่เขาสร้างเธอขึ้นมา เธอถามเขาด้วยความเจ็บปวดว่าเขาโอเคไหมที่จะมีชายคนอื่นน่ะมาใช้งานเธอ นั่นก็ทำให้เขาน่ะรู้สึกผิด ในช่วงดึกขณะที่ทิโมธีเนี่ยกำลังอาบน้ำอยู่ แฟนสาวของเขาก็กลับมาที่บ้าน เธอเข้าไปหาอีฟที่ปิดระบบไปแล้ว ก่อนที่เธอจะพูดใส่อีฟว่า
เธอรู้ว่าอีฟต้องการอะไรจากแฟนหนุ่มของเธอ
เธอกระซิบที่ข้างหูของอีฟก่อนเดินออกไป นั่นก็ทำให้อีฟน่ะลืมตาขึ้นมาด้วยความโกรธ ทางฝั่งของทิโมธีเนี่ยก็ตื่นขึ้นมากลางดึก เขาเข้าไปหาอีฟในห้องทำงาน ก่อนทั้งสองคนจะจูบกัน โดยที่ไม่รู้เลยว่าแฟนสาวของเขาน่ะตื่นขึ้นมา ในรุ่งเช้าทิโมธีเนี่ยกำลังเช็คระบบของอีฟอยู่ แฟนสาวของเขาเนี่ยก็เดินเข้ามาพร้อมกับพาตัวทิโมธีออกไป อีฟเนี่ยรู้สึกไม่พอใจเท่าไหร่ แต่ว่าก็ทำอะไรไม่ได้ ในระหว่างที่เธออยู่บ้านคนเดียว อีฟเนี่ยก็เดินไปทั่วบ้านพร้อมกับเปิดเพลงจากเครื่องเล่นแผ่นเสียง ก่อนที่เธอจะเดินไปหยิบชุดแฟนสาวของทิโมธีเนี่ยมาใส่ ต่อมาทั้งสองคนก็กลับมาที่บ้านพร้อมกับมีปากเสียงกันอย่างหนัก ก่อนที่ทิโมธีเนี่ยจะเดินเข้ามาขอโทษแฟนสาวอย่างใจเย็น ทิโมธีกลับมาใช้ระบบของอีฟอีกครั้งหนึ่ง ในตอนนี้เขาเนี่ยก็เริ่มนึกถึงความรู้สึกของอีฟขึ้นมา และอีฟเนี่ยก็แคร์เขามากขึ้น พร้อมกับอยากเห็นทิโมธีน่ะมีความสุข และทิโมธีเนี่ยก็ยอมรับว่าเขานั้นชอบอีฟไปแล้ว ต่อมาเขาก็ออกไปด้านนอกในตอนเช้า อีฟที่อยู่บ้านคนเดียวในวันนี้ เธอก็หยิบชุดของแฟนสาวของทิโมธีน่ะมาใส่ ซึ่งมันก็เป็นเดรสสีแดง พร้อมกับแต่งเติมใบหน้าของตัวเอง ก่อนที่เธอจะยิ้มให้กับกระจก แต่ว่าจู่ๆเสียงแปลกๆในบ้านน่ะก็ดังขึ้น อีฟเนี่ยก็เลยไปตามเสียงและก็เจอเข้ากับกระจกบานใหญ่ เธอก็เลยเปิดออกมาและก็เจอเข้ากับแฟนสาวของทิโมธีที่ยืนอยู่ข้างใน เธอก็เลยจัดการกับอีฟทันที ต่อมาทิโมธีเนี่ยก็กลับมาถึงบ้าน เขาไม่เห็นอีฟในห้องเหมือนเคย เขาก็เลยเข้ามาในห้องนอนและก็ตกใจอย่างมากที่เจอกับแฟนสาวของตัวเองยืนอยู่หน้ากระจกนิ่งๆ เธอเนี่ยก็ถามเขาว่าเขาน่ะรักเธอไหม ก่อนที่เธอจะเปิดกระจกออกมา จนทำให้เขาน่ะตกใจอย่างมากที่เห็นอีฟนอนหงายอยู่ เบลน่ะก็ถามกับเขาว่าเขารักอีฟด้วยใช่ไหม ก่อนที่เบลน่ะจะใช้ผ้ารัดคอทิโมธีแต่ว่าเขาน่ะก็หลุดมาได้ ก่อนจะรีบตรงไปหยิบปืนมาขู่แฟนสาวของตัวเอง ก่อนจะบอกความจริงว่าแฟนสาวของเขาน่ะก็เป็นหุ่นยนต์เหมือนกัน เขาตั้งระบบไว้ว่าเธอน่ะจะออกไปทำงานทุกเช้า แล้วก็กลับมาเข้านอนในช่วงมืด นั่นก็ทำให้เธอน่ะสับสนอย่างมาก ก็จะถามถึงเรื่องอีฟกับเขา จนทำให้เธอน่ะเสียใจอย่างมาก และก็บอกกับทิโมธีว่ามนุษย์นั้นไม่เข้าใจในความรัก ก่อนที่เธอจะหยิบปืนน่ะขึ้นมาจ่อหัวของตัวเอง และก็ตัดสินใจปลิดชีพตัวเองซะ ทิโมธีที่ไม่สามารถจะยอมรับความจริงได้ เขาก็เลยพยายามจะเข้ามาซ่อมเธอ ในช่วงเช้าเขาเนี่ยก็ดื่มกาแฟตามเคย แฟนสาวของเขาเนี่ยก็เดินเข้ามาจูบแก้มเขาพร้อมกับออกไปทำงาน ซึ่งนั่นก็ทำให้เราได้รู้ว่าเขาน่ะซ่อมเธอสำเร็จ เขากลับเข้าไปในห้องนอนก่อนจะล้มตัวลงกับพื้น และเพียงไม่นานอีฟเนี่ยก็เดินมาเหยียบหัวของเขา จนทำให้เขาที่นอนอยู่เนี่ยยิ้มออกมาด้วยความพอใจ และการที่เขาถูกควบคุมอยู่นั้น อาจจะเป็นสิ่งที่เขาน่ะต้องการมาตลอดก็เป็นได้ แล้วเรื่องราวทั้งหมดก็จบลง และเพื่อนๆล่ะครับคิดว่าหนังเรื่องนี้เป็นยังไงบ้าง ก็ลองมาคุยกันได้นะสำหรับผมนะครับหนังเรื่องนี้มันไม่ได้มีอะไรมากเลย อารมณ์เหมือนกับว่าเป็นหนังที่ผู้หญิงนะครับตบกันเพื่อแย่งผู้ชายแค่นั้นเลยนะครับเป็นหนังดราม่าไซไฟ thriller ที่ ถ่ายทำเพียงแค่ฉากในบ้านอย่างเดียวนะครับไม่ได้มีฉากอะไรนอกเหนือจากนั้นเลยบรรยากาศก็ส่วนมากจะเป็นบรรยากาศที่มืดๆนะครับอึมครึมเพื่อทำให้เรานะครับรู้สึกกลัวแต่สำหรับผมผมรู้สึกไม่ค่อยกลัวสักเท่าไหร่นะครับแต่มันจะมีความระทึกขวัญตลอดนะฮะเพราะถึงมันจะไม่ได้มีฉาก jump scare หรือว่าฉากที่มันเวอะหวะแต่การที่ตัวละครนะครับแสดงท่าทีอย่างนั้นออกมามันก็ทำให้เรานะครับรู้สึกกลัวได้ไม่น้อยเลยอีกอย่างหนึ่งเนี่ยหนังเรื่องนี้นะครับเน้นขายความเซ็กซี่ความสวยและก็ความสยิวกิ้วของตัวละครแบบเต็มๆเลยอ่ะเพราะฉะนั้นนะครับถ้าใครจะถามถึงความโหดสยองขวัญเรื่องนี้ไม่มีนะครับมีแค่ความระทึกขวัญและก็ความสยิวกิ้วเพียงอย่างเดียวส่วนในเรื่องก็ไม่ได้มีอะไรมากมายนะครับแค่มันจะเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะพีคในตอนจบเพราะว่าจริงๆแล้วนะครับไอทิโมธีเนี่ยมันอยู่กับหุ่นทั้ง2ตัวเลยซึ่งอันนี้อาจจะเป็นความจิตของพี่แกนะครับว่าแกต้องการความทรมานต้องการความเจ็บปวดและก็ต้องการให้ใครสักคนมาควบคุมแกเพื่อจะสนองตัณหาของแกนั่นเองและสุดท้ายนะครับหนังเรื่องนี้ก็ทำคะแนนจากเว็บไซต์ IMDb ไปได้ 2.8 คะแนนส่วนทางฝั่งของมะเขือเน่านะครับไม่มีคะแนนเลยและหากใครชอบนะครับอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อจะให้พวกเรามีกำลังใจในการทำผลงานต่อไปสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนและไว้เจอกันในเรื่องต่อไปครับ
สำหรับเพื่อนๆที่สนใจอยากดูหนังที่ผมนำมาเล่า ผมขอแนะนำเว็บอ้วนน้อยซอยหนึ่งเว็บที่รวบรวมหนังโหด หนังสยองขวัญ หนังหายากมากมาย จากทั่วทุกมุมโลกมาให้คุณดูในที่เดียว ด้วยคุณภาพความคมชัดระดับ Full HD พร้อมซับไตเติลภาษาไทยทุกเรื่อง รองรับทุกแพลตฟอร์ม ไม่มีโฆษณากวนใจ สนใจสมัครได้เลย ลิงก์อยู่ที่ใต้คลิปนี้ครับ ซึ่งหากใครที่ชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ แล้วไว้เจอกันใหม่ในวิดีโอตัวต่อไปครับ